อยู่ไหนหมดวะ
มีแมนลงมาแล้วซ้าย
เฮ้ยร้อยสิบแปดร้อยสิบแปดแมนปัดดิ
ปาดใคร
You serious?
เจไม่ตายไวเปอร์ไม่ตายว่ะ
เฮ้ย
One enemy remaining.
อยู่กลาง
อุ้ยทำไมกูตายอ่ะ
อาร์มอาร์มแคปไว้อาร์มแคปไว้อาร์ม
เฮ้ยเจ
ไฮไลท์
ไฮไลท์เก็บผ้า
หนึ่งตัวก็ตาย
เฮ้ยตายแต่ตอนแรก
ปืนพกเลย โอ้โหไฮไลท์
เฮ้ยเฮ้ยแชมป์
บอ
เฮ้ย
อุ้ยเคนขอโทษ
ยิวไอ้ยิว โอ้โห คอหายเลย
ข้างบนข้างบน อุ้ยยี่สิบเจ็ด damage ที่ไม่ตาย
อะไรกันครับนั่น
แบบว่าโคตรเยอะอะดูดิ
ยิ้ว
ไอ้ยิวซาโบ
อุ้ยเหี้ยอะไรวะ
โอ้โหอาม
โอเคหนึ่งเลยใช่ไหม
ไม่สวยอันนี้ไม่เห็น
ไอ้นี่อยู่ใน point
อ่าไม่โยกเหรอ
ไอ้นี่อยู่ใน point เฮ้ยหลังกูนี่ว่ะ
ในพอย ในพอย
<laughs> นายพลอยเนี่ยหลังมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยใครให้ข่าวลวงวะ เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้าย short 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 ตัวนี้ short ตัวนี้ short
Enemy remaining.
คอยเช็คซ้ายแมนแต่ไม่เช็ค
โซว่าตัวเดียว อยู่ไหนไม่รู้
น่าจะลอง
ลองไหมล่ะ
ว้า สี่สิบ
แมนแฟดแมนแฟดแมน
เอ้ยโอ้ยเหี้ยไม่งออกมาพอดี
ใครเดินออกมาแฟดไอ้เหี้ย
หลบไม่ทัน
เคมีฮิวปะ
เหี้ยเลยบอกให้
ไม่เห็นคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยววะ
ไม่โดนเลย
เอ้ยในฮิว
คิดไปแล้ว
ไม่ฮิว
เอ้า What the heck
One enemy remaining.
บอมดับบอมดับ
ขอลาไปนะแมน
บอมดับ บอมดับ
Spike down B.
ยึดไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แอลวิ่งแล้วแอลวิ่งแล้วแอลวิ่งแล้วเดี๋ยวหน้าวิ่งตามมา
มาว่ะไอ้สัตว์
เดี๋ยวหน้าวิ่งตามมา
เก็บเร็ว
แอลไปเก็บไปปืนเหรอ
เอ้ากูเก็บได้
แอลเก็บไปปืน
ไอ้เหี้ย เออ กดอันอยู่ตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว โอ้ยไม่ตายว่ะเฮ้ยกำลังจะหล่อแล้วเมื่อกี้นึกว่าสะบัดเมาส์โดน
เฮ้ย ไปเร็วเพื่อนวิ่งเลยวิ่งเลย
ปาสโลให้เคนออกไม่ได้
Thirty seconds left.
แม่งเลยสั่งแม่งเลยอ่ะสั่งแล้วอ้าว
ไม่รู้
เพื่อนมันกำลังจะวิ่งมาเลยอ่ะดูดิแต่ย่องอยู่นะ
แค่ตัวเดียวเท่านั้น
มาแล้ว
แค่ตัวเดียวมันก็จะชนะเรา เฮ้ยอือ
โอ้โหประชุมญาติ
น่าจะแอบหาวอยู่นะดูท่า
เป็นคนอารมณ์ร้อนเหรอ
ฮะ
นั่นมันห้าวเฮ้ย
อะไรวะ
ไอ้อาม
ไม่แขนคนหรืออะไรวะ
แขนคนดิอามเรียงอะไร
ไม่แขนคนจริงว่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห
กูนึกว่าไอ้นี่รถเข็น
ไอ้เหี้ย แม่งเห็นกูก่อนว่ะ
ไอ้อาม
เฮ้ย
รุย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 
ให้ตัวดูข้างบนไปไอ้ตัวจะได้ตายก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรน่ะ
เฮ้ยมึงไม่เห็นได้ไงอ่ะมึงไม่เห็นได้ไงอ่ะเฮ้ย
อะไรอะ
โอ้โหมึงเดินเข้ากันยังไงวะน่ะ
เปิดให้ อุ้ย
สวยเพื่อน
เหี้ยเหี้ยอะไรของมึงวะ
ไอ้เหี้ย
โดดตรงนี้วะ
สองตัวสองตัว
ตรงไหน ตายตายบอมบอบบอมบอบบอมบอมบอบ
บอมบอบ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 
บอมบอบคุณบอมบอบไป ตัวหนึ่งหลังตัวหนึ่งหน้าไปไปไป
ยิวยิว
อย่า
ไอ้เหี้ยนกเวน
อย่าโปดอย่าโปด
นกเวนไอ้เหี้ย
เอากู
อ่ะทำอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยตายไปเลย
นกเวน
ไอ้เหี้ยนกมึงติดอ่ะกูไม่กล้าวิ่งเข้าไป
Big hold these nuts. I don't want friends, I want Audis. Smoking on booth in his Maui. I check the bitch like I'm Mari.